ดีใจนะครับผมที่ผมได้มาเจอกับพี่เตี้ยในวันนี้นะฮะ
ดีใจครับ
เพราะว่า ทางทีมงานของตั๊กเองฮะก็บอกมาว่าถึงแม้ว่าพี่นะฮะ จะพิการซ้ำซ้อนตั๊กต้องขอโทษนะฮะที่ใช้คำพูดว่าพิการซ้ำซ้อนนะพี่นะ
ครับไม่เป็นไร
นะครับแต่ก็พี่เองก็สู้ชีวิตไม่ได้มางอมืองอเท้าอันนี้คือมันก็เป็นเรื่องราวที่ผมเนี่ยประทับใจนะครับแล้วก็อยากจะมาเจอกับพี่เตี้ยในวันนี้
ขออนุญาตเช็ดหน่อยนะครับ
นะครับ
เขาพูดไกล
ไม่ต้องร้องไห้พี่ <laughs> เดี๋ยวพาตั๊กเศร้าไปด้วย <laughs> ต้องสู้นะพี่ตั๊กมาแล้ว
สู้สู้ครับสู้
นะครับพี่เตี้ยจ๋างั้นตั๊กขอถามหน่อยดิพี่จุดเริ่มต้นนะฮะ ที่พี่พิการนะฮะเพราะอะไรครับผม
คือ อันดับแรกเลยก็คือ หลอดเลือดดำมันรั่วในโพรงกระดูกไขสันหลังแล้วเลือดที่มันรั่วเนี่ยมันกดทับเส้นประสาทครับ มันเลยทำให้เราเดินกับยืนไม่ได้อาการปวดเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
เสร็จแล้ว ขาสองข้างคือก้าวไม่ออก
อืมฮึ
พอขาสองข้างก้าวไม่ออกปุ๊บระบบตามหัวเข่าสั่งการไม่ได้ ข้อเท้านิ้วเท้าก็สั่งการไม่ได้คือตายหมดเลยครึ่งตัว
อืมฮึแสดงว่าก่อนนี้พี่เตี้ยเองก็คือสามารถจะมาใช้ชีวิตเดินได้ปกติใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สมัยก่อนนั่นคือทำงานเป็นช่างแอร์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
พอเป็นช่างแอร์มาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาพบกับโลกนี้แล้วก็เลยไม่สามารถทำงานได้อีกใช่ไหมครับผม
ครับมันไม่มีใครจ้างเราทำงานแล้วล่ะเพราะตั้งแต่เรารักษาตัวเขาก็ไม่จ้างเราแล้ว เพราะอาทิตย์หนึ่งเราทำงานได้3 วันยังไม่มีใครเอา
ครับครับครับ วันแรกที่ลุกขึ้นมาเดินไม่ได้อะพี่รู้สึกยังไงบ้างครับผมตอนนั้น
แสดงรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ครับ ผมไม่อยากอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ที่ว่า เรารู้ว่าเราจะเดินไม่ได้ เราก็ไม่อยากอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะว่า อาการนะมันบอก
ครับ
อาการมันบอกเราทุกวันว่าเราจะลุกไม่ไหวลุกไม่ได้แล้วนะ วันไหนถ้าลุกขึ้นมานั่งไม่ได้คือวันนั้นผมลุกเดินไม่ได้ มัน นอนทำใจอยู่นานครับแต่รู้อย่างเดียวไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่เป็นภาระของแฟนไม่อยากอยู่เป็นภาระของใคร อย่างเมื่อก่อนแฟนไม่อยู่แค่5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยไม่มีสักนาทีที่ไม่คิดว่า จะอยู่
อืม
เผลอไปนั่นว่าอยากจะฆ่าตัวตายอย่างเดียว
เพราะอะไรฮะถึงอยากที่จะคิดสั้นนะพี่
ชีวิตเราไม่เหมือนอย่างเดิมแล้วเราต้องเป็น คนพิการหนึ่ง
ครับ
สองเราหากินเองไม่ได้ แล้วเราต้องมาเป็นภาระเขา
อืม
ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะสำหรับคนพิการ
ครับ
ช่วงแรกอะยิ่งยอมรับไม่ได้กับคำว่าพิการ
อืม
เพราะเราเคยไปไหนเองอะไรเองสะดวก
ครับ
เคยรับงานเองอะไรเองได้พอตอนหลังเรารับงานเองไม่ได้เราทำไม่ได้
อือฮึ
ก็เหมือนกับ เราไม่มีอะไรแหละเหมือนเราไม่มีค่าละ ผมมาเป็นคนชวนเขาไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
อุ้ย ชวนแฟนนี่เหรอพี่ แล้ว แฟนว่ายังไงบ้างฮะตอนนั้นนะพี่
เขาว่าผมโง่ เขาว่าผมโง่ ทำไมไม่สู้
อือหือ
เขาบอกให้ผมสู้ยังไง ผมเหลือแค่ครึ่งตัวแล้วไปไหนก็ไม่ได้ มันแบบ มันไม่รู้จะเดินไปได้ยังไงครับเพราะคนมันไม่มีขาแล้วอะ เขาบอกกับเราว่า พร้อมที่จะสู้ไปกับเขาไหม
โอ้โห ประทับใจ
ผมก็บอกว่าจะสู้ยังไงเขาบอกมา เดี๋ยวจะพาเขาลุกขึ้นสู้ นั่นแหละครับ ก็เลยยังอยากมีชีวิตอยู่
แล้วพอพี่เนี่ยได้กลับมาสู้ใหม่ พี่เริ่มต้นทำอะไรบ้างครับผม
ก็ที่มองหาที่แรกเลยก็คืออาชีพขายลอตเตอรี่มันก็ขายโอเคมาตลอด แต่ทีนี้มามีปัญหาตรงที่ว่าผมดันเป็นรถคว่ำหล่นน้ำฝนมันตกแล้วก็ถนนมันลื่นทีนี้มันเป็นพื้นต่างระดับ
ครับ
แล้วรถผมมันเป็นแบบ3ล้อล้อข้างหลังมันเป็น2ล้อทีนี้ล้อซ้ายมันหล่นต่างระดับปุ๊บมันก็เลยแถออกไปเลย
อืม
พอแถออกไปนอกถนนปุ๊บแล้วข้างๆมันเป็นคลอง
อืม
มันก็เลยหล่นเบี่ยงเราหล่นคลองไปเลยกระเป๋าคือไม่อยู่ที่ตัวแล้วรู้สึกทีก็คือไปโรงพยาบาลแล้ว
พอหลังจากที่พี่เนี่ยไม่ได้ขายลอตเตอรี่แล้วอะฮะไปทำอะไรกันต่อครับผม
ทำขนมขายครับใครเป็นคนทำผมเป็นแค่ตัวช่วย
ครับ
แล้วก็ไปขายตลาดนัด
แล้วพอจะเลี้ยงชีพได้เหรอครับพี่
ถ้าพูดกันตามตรงจริงๆอะไม่พอครับแต่มันก็ ทำได้แค่คือดีกว่าไม่ได้ทำอะไร
จากวันแรกจนถึงวันนี้อะฮะประมาณกี่ปีแล้วครับผม
จะ12 ปีแล้วค่ะ
อืมผมอยากจะรู้ว่า วันที่เขาอะฮะชวนเราไปฆ่าตัวตายฮะพี่ตายรู้สึกยังไงบ้างครับผมตอนนั้นครับ
ก็ คิดไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องมีความคิดอย่างนี้ เราก็ตอนแรกก็ตกใจ
ครับ ครับ
ตกใจแล้วก็เหมือนกับว่าณตอนนั้นสองคนเราคือเราต้องมีเป็นคนที่มีสติที่สุด ก็เลยบอกเขาว่า
อือฮึ
จะไปฆ่าตัวตายทำไม ก็เรายังไม่ได้ลองสู้เลย เราก็ต้องลองสู้กันดูก่อน
อืม
เผื่อเราอาจจะไปไหวไปได้ดีไปอะไรมากกว่านี้ก็ได้ ตอนที่เขาเป็นใหม่ๆนี่เขาขอเลิกสู้กันมาพักหนึ่งตอนที่เขาคิดว่าจะฆ่าตัวตายแล้วกลับมาสู้ใหม่
ครับ
แล้วช่วง เขายังสู้ไม่ไหวเราก็ไปคนเดียวก่อนเขาก็บอกเลิกกับเขาได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เราก็ถามว่าถ้าเลิกแล้วเขาจะไปอยู่ไหนเขาบอกเขาก็ไม่มีที่ไปเขาก็ต้องอาจจะไปอยู่ตามสถานสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เลิก
อืม
ก็ในเมื่อเราบอกแล้วว่าเราจะสู้ด้วยกันเราเป็นคนดึงเขาขึ้นมาเราจะปล่อยเขาไปไว้ข้างหลังคนเดียวได้ยังไงตัดสินใจร่วมชีวิตกันไปแล้ว มันก็ไม่รู้จะทิ้งไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
เห็นบอกกับตั๊กมาว่าติดค่าเช่าห้องอยู่4 เดือนใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดว่าทางของตั๊กเองอะฮะอยากจะมาช่วยด้วยครับผมโดยการที่ผมเนี่ยจะโปะหนี้ให้เลย 12,000ไม่ต้องไปเป็นหนี้เขาแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไหว้ผมผมบอกแล้วไงพี่ไม่ต้องไหว้ผม
ขอบคุณครับ
สู้ก็พอนะ ขอแค่นี้ สู้ก็พอ นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมากนะฮะเดี๋ยวตั๊กขอมอบเงินให้อีก 3,000 บาทนะครับผมเอาไปต่อยอดเอาไว้สู้กันต่อ ดีใจ
ไม่ออก
<laughs> และในวันนี้นะฮะตั๊กเองก็ได้เตรียมของมาให้ด้วยนะครับผม นะครับงั้นเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะ สิ่งแรกนี่นะครับ แพมเพิร์ส แล้วก็ยังมีแผ่นเสริมซึมซับด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นของใช้นะเบื้องต้นนะครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ รถเข็นใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่นี่นี่
ค่ะ
จัดมาให้เลยนะครับล้อไม่หลุดแล้วนะฮะ
ย้าย ย้ายค่ะ
นี่ รถเข็นใหม่เอี่ยมเลย โอ้
วันนี้มาถึงก็ตกพอดี
ครับ ชุ่มฉ่ำเลย งั้นก็แสดงว่าของเองก็ขายไม่ได้เลยนะวันนี้ใช่ไหมครับ
ก็
มีส่วน
<laughs> มีส่วนค่ะ
มีส่วนใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะถ้ามาแล้วเจอฝนทีแล้วก็เก็บผัก
เราเองไปโทษฟ้าโทษฝนก็ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นฤดูกาล
นะไม่เป็นไร วันนี้ผมเหมาขนมด้วย นะโอเคนะ มาแต่ว่าวันนี้ ผมได้นำตู้อบใหม่ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
ไม่แล้ว
มาให้ด้วย อยู่หลังรถ อยู่หลังรถนี่
อย่างดีเลยั
ขอบคุณคร บ
ก็อย่างดีเลย
ใช่ฮะอย่างดีเลย
ใช้ตรงนี้เลยเนาะ
ได้ วันนี้นะฮะพูดเลยนะว่ารู้สึกประทับใจมากๆประทับใจในความรักของพี่ทั้งสองคน เพราะว่าตอนที่ พอผมได้พูดคุยกันผมแบบ มีความสุขมาก แล้วมันอิ่มแล้วมันก็จุกอิ่มใจ น่ารักมาก ครับสู้ๆนะพี่นะ สู้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมมีความสุขมากๆเลยนะฮะแล้วก็ประทับใจจริงๆครับและก็ต้องขอขอบคุณนะฮะกับทางฟอร์ดด้วยนะครับผมที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับบริบูรณ์ส่งต่อในวันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับคุณน่ารักมากๆเลยฮะขอบคุณจากใจครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมกับบริบูรณ์ส่งต่อนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ